อัปเดตพายุ 3 ลูก ไทยตอนบนรับมือฝนปนหนาว เตรียมรับแนวปะทะอากาศ ใต้รับมือฝนชุดใหม่ ตกหนักตกแรง สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เข้าสู่หน้าหนาวมาสักระยะหนึ่งแล้ว พื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างคะ ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันบ้างหรือยัง อุณหภูมิต่ำสุดที่เจออยู่ที่เท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศได้นะคะ โดยระยะนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศที่แปรปรวน ปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้มีอากาศหนาวเย็น นั่นคืออิทธิพลของมวลอากาศเย็น ที่ในช่วงนี้อ่อนกำลังลง เป็นเหตุทำให้หลายพื้นที่กลับมามีอุณหภูมิสูงขึ้นอีกครั้ง ทั้งยังเปิดโอกาสให้มวลความชื้นแทรกซึมเข้ามาในบริเวณประเทศไทยตอนบน บางพื้นที่กลับมามีฝนเพิ่มขึ้น แม้จะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็จะส่งผลกระทบสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งคลิปนี้เราจะไปร่วมติดตามแนวโน้มฝนตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้าว่าจะเป็นไปในทิศทางใด สัญญาณแนวปะทะอากาศที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักรวมถึงลมกระโชกแรงในบริเวณประเทศไทยตอนบน จะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และจะเกิดขึ้นในช่วงไหน รวมทั้งไปติดตามอัปเดตสถานการณ์พายุ 3 ลูก ล่าสุดจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตเส้นทางพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทะเลจีนใต้ หลังจากการสลายตัวไปของพายุหยินซิ่งไม่ได้ส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเรามากนัก มีเพียงมวลความชื้นที่แผ่แทรกซึมเข้ามาบ้าง ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง ในขณะที่พายุโซนร้อนโทราจีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 และมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับในระยะถัดไป โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย และไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยโดยตรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วย ส่วนพายุอีก2ลูกยังไม่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยคาดว่ามวลอากาศเย็นจะทำหน้าที่ดูดกลืนพายุไปเกือบทั้งหมด ไม่น่ากังวลเรื่องพายุที่จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยในระยะ 10 วันข้างหน้านี้ แต่อย่างไรก็ดีทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงให้ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง หากพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปอีกครั้งนะคะ เมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบน พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุม พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากฝนที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค จากหลายสาเหตุปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นทางตอนบนของภาคกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝน20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมตัวรับมือและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร หลังจากนั้นในวันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2567 ถือเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง มวลอากาศเย็นยังคงอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริเวณตอนบนของประเทศมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยและยอดภูลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย แทรกซึมเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ตอนล่างยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมกำลังอ่อนที่พาดผ่านบริเวณตอนล่างของภาค และบริเวณประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในคืนวันลอยกระทงบางพื้นที่อาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้าง ขอให้พ่อค้าแม่ขายที่ออกค้าขายตามงานต่างๆ เตรียมตัวรับมือเอาไว้นะคะ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ต้องเตรียมตัวป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรที่อยู่ในช่วงตากและเก็บเกี่ยวเช่นกัน หลังจากนั้นขอให้ทุกท่านติดตามและเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 17-20 พฤศจิกายน 2567 เนื่องจากในช่วงดังกล่าว มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัว เมื่อแผ่เข้ามาจะช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้า ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง และกลับมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอีกครั้ง โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนร่องมรสุมจะกลับมามีกำลังปานกลางพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ภาคใต้กลับมามีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยแนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 17-20 พฤศจิกายน 2567 บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรง โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรง โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นจะมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร แม้คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นบ้าง แต่ยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สภาพอากาศที่แปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นบางแห่งตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ